ทุกคนอยากมีทุกคนอยากรวยกูไม่รอโชคชะตากูไม่รอคนยื่นเงินมาให้กูกูจะไม่รับเงินใครฟรีๆโดยที่มีบุญคุณไม่ขายสวยไม่ขายขายกับข้าวนี่คืออีกบบางลำพูได้ยินยัง ชื่อวาสนาเพิ่มเทศอายุ50ชื่อเล่นว่าชื่อกบเจ๊กบด่าผัวขายต้มยำมันกุ้ง ขายกิน หิวได้เวลาเปิดซอง
ทำไมต้องด่าผัวเจ๊
ก็มึงเอาผัวกูไปอยู่ที่บ้านเนี่ยแล้วมึงจะรู้
ผัวไม่ได้ดั่งใจหรือไงเราชอบด่าอยู่แล้วหรือผัวมันไม่ได้ดั่งใจ
ทำงานก็ไม่ได้เรื่อง ไม่มีอะไรได้เรื่องสักอย่าง ขี้เกียจก็เป็นที่หนึ่งมีดีอยู่อย่างเดียวไงโกงเงินกูเก่ง จะไม่ให้ด่าผัวได้ไง มาสนใจหน้าร้าน100 กว่าคิวเมื่อคืนยังผ่านกันได้เลยมีผัวก็ด่า
ไม่มีผัวก็ด่าใคร
อ้าวจะให้ด่าใครก็ต้องด่าผัวเด็ด่าเพื่อนก็เท่านั้นเข้าใจยังล่ะกลับไปก็เป็นปลากัดแล้ว
ผัวทำงานต้องลุก
มันสร้างว่าเป็นคนดีพวกมึงเห็นไง
ตั้งแต่6 โมงเรามาทุ่มครึ่ง
รอไปเนี่ยร้องเพลงก็ว่ารอไป
ผัวไม่ทำงาน
นั่นแหละ
เจ๊ผมถามจริงนี่ทะเลาะกันจริงๆบ้างไหมมีเหรอ
มีหม้อที่ร้านกูบุบไปหลายใบแล้ว
จริงเหรอนึกว่าด่าเป็นคอนเทนต์เฉย
ด่าจริงด่าจังด้วยมึงยังไม่รู้เวลาตอนมันโกง เวลามันโกงกูมันโกงแบบไม่ได้แบบธรรมดาเนี่ย
เจ๊ขายนานยังกับข้าวเนี่ย
ขายนานแล้วขายตั้งแต่ปี59แต่ตอนนั้นอยู่ร้านเดิม เพิ่งย้ายมานี่ได้ประมาณ3 อาทิตย์ก็ประมาณ6 ปีกว่า
คนมากินเพราะว่าอร่อยหรือว่าคนมากินเพราะว่า
ไม่ได้อร่อยกับข้าวไม่ได้อร่อยผงชูรสล้วนๆ I love you I love you
ผัวเราอยู่
ช่างหัวมาดิ I love you กูไม่สนใจมึง
เจ๊ทำไมต้องชุบแป้งทอดขนาดนี้
อะไรชุบแป้งทอดหน้าเหรออ่ะก็กูสวยไงทำไมจ๋าหน้ากูไง ก็เพราะว่ากูสวยกูเลยต้องพอกมึงลองมาอยู่หน้าเตา มันร้อน
อ๋อมันร้อน
ด้านน่ะสิด้านน่ะสิ
ทำไมตอนไปเที่ยวไม่เห็นโป่งอย่างนี้เลย
ไปเที่ยวมึงอยากโป่งงี้ปะล่ะ เป็นบางอารมณ์วันไหนอยากสวยกูก็สวยวันไหนโมโหผัวกูก็สวยวันไหนอารมณ์ดีกูก็ทาแป้งไปเที่ยว
เราขายสวยหรือขายขำ
อะไรไม่ขายสวยไม่ขายขายกับข้าวได้ยินยังจัง โต๊ะเต็มไม่ว่างก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวไก่กระเพาะปลาโจ้โจ๊กเก้าหม้อจูผัดซีอิ๊วไปแดก โอ้ย เอาช้อนมาคันเดจันอะไรอีกน้อง น้องไวนิดนึงอะน้องลูกค้าเยอะลูกค้าได้ไม่ต้องรอนาน
เจ๊ต้องถามหน่อยทุกวันนี้มีเรื่องเครียดไหม
มีเยอะแยะ
จริงเหรอ ทำยังไงอะ
ทุกคนมีจุดหาทางออกตัวเองได้ตั้งสติแล้วค่อยๆคิดกูจะพูดอะไรพวกมึงฟังป่ะชีวิตกูอะมั่วซั่วซั่วเหลงมาเยอะสมัยก่อนกูไม่ได้มาเป็นแม่ค้ากูก็พอมีฐานะกูเป็นคนใจดีใครบอกว่าพ่อป่วยแม่เจ็บไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมลูกไม่มีเงินกินบ้านโดนตัดไฟบ้านโดนน้ำกบช่วยแล้วมึงรู้เปล่าพอกูช่วยคนเหล่านั้นไปมึงไปบอก1 2 3 4ไปหาอีกบเร็วมึงขาดเหลือเท่าไหร่กูพอมีฐานะเพราะกูได้มรดกผัวกูมาแต่ที่กูหมดตัวเพราะกูไปช่วยคนเหี้ย คนที่กูช่วยไปมองความดีกูเป็นคนโง่ ทุกวันนี้กูย้ายครอบครัวกูมาอยู่ฝั่งนี้เพราะกูไม่ช่วยเหลือใครกูกล้าพูดต่อหน้าไฟกูเป็นคนไม่เคยอิจฉาคนทุกคนอยากมีทุกคนอยากรวยกูไม่รอโชคชะตากูไม่รอคนยื่นเงินมาให้กูกูจะไม่รับเงินใครฟรีๆโดยที่มีบุญคุณนี่คือกบบางลำพู ศักดิ์ศรีมันค้ำคอกูอยู่แม่กูลูก12คนพ่อแม่เดียวกันหมดกูเป็นลูกคนที่9กูจะบอกครั้งนี้ครั้งเดียวเลยนะก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์ที่ไม่ดีมันจบ กูมีชีวิตใหม่กูมาขายตรงนี้ใครคิดกับกูไม่ดีกูไม่สนใจกูไปห้ามความคิดคนอื่นไม่ได้แต่กูห้ามใจตัวกูเองให้คิดดีทำดีได้ถ้าพวกมึงก้าวขาออกจากบ้านมึงยกมือไหว้พ่อไหว้แม่กลับไปบ้านกลับไปกอดพ่อแม่กลับไปหาลูกหาหลานอย่าไปอิจฉาใครถ้าเราคิดดีทำดีตั้งใจแต่สิ่งดีๆใครจะพูดไม่ดีใครจะนินทาใครจะอิจฉาเราใครจะให้ร้ายเรามองผ่านไปซะชีวิตจะมีความสุขจะเลยโอเค รู้อย่างเดียวว่าเราเจอผู้ชายไม่ได้ รู้ตายแล้ว ได้ยินยังจัง โอ๊ย โอ๊ย